เจ้าไม่ต้องกลัวขนาดนั้น เจ้าหยวนโจก็แค่ล้อเล่น ชอบขู่คน เขาไม่กินเด็กหรอก
เขาเป็นปีศาจหิวโหยไม่ใช่เหรอ หิวขนาดนั้นจะอดใจไม่กินคนได้เหรอ เออ ฮะ ใต้เท้าจัวอี้เฉินสินะ ที่อยู่ในมือเขาคือกระบี่แสงเมฆาในตำนานเหรอ ปีศาจกลัวกระบี่เล่มนี้กันหมดนี่ จอมปีศาจก็กลัวใช่ไหม
สวัสดี
อ่าสวัสดี
เอ๊ะ